ก็ค่อนข้างทรงตัวครับมีหลายปัจจัยนะครับ ปัจจัยตั้งแต่ต้นปีก็คือเรื่องของ ค่าวัสดุนะครับที่ ราคาค่าเหล็กกับค่าคอนกรีตค่าปูนขึ้นมา ซึ่งทั้งสองตัวเนี้ย เป็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า ของงานโครงสร้างบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาต้นทุนก็เลยสูงขึ้นนะครับประกอบกับการขาดแคลนแรงงาน เนื่องจาก ทุกภาคส่วนเนี่ยที่กลับมาหลังจากโควิดเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น เศรษฐกิจขาขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยมีการแย่งกันใช้แรงงานทำให้ธุรกิจรับสร้างบ้านเอง ซึ่งเป็นธุรกิจที่ แรงงาน ต้องใช้แรงงานหนักเนี่ยก็ไม่ค่อยได้อยากเข้าอยู่ในธุรกิจนี้ ก็ทำให้เกิดขาดแคลนแรงงาน ทั้งสองอย่างเนี่ยก็ผ่านพ้นไปนะครับ แต่นอกนี้ยังมีปัจจัยเสริมอีก ที่เราเราก็ไม่ได้คาดคิดก็คือเรื่องของกนง.นะครับ เพิ่มอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาเป็น หลายๆครั้งรวมเป็น สองจุดห้า เท่าไอ้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันมันเริ่มเริ่มมี มีแนวทางที่ค่อนข้างจะไม่ดีกับธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับ อีกทั้งล่าสุดก็คือ ก่อนก่อนสิ้นปีเนี่ยทำให้เห็นว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ประกอบกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแล้วเราก็เพิ่มราคาเนี่ยทำให้ยอดขายของปียอดเซ็นสัญญาสร้างบ้านนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยค่อนข้างทรงตัวนะครับเราได้ ผู้สร้างบ้านรายใหญ่ๆหลังใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาถัวกับรายเล็กนะครับที่ทางธนาคารเองเนี่ยไม่ค่อยได้ปล่อยสินเชื่อให้นะครับทำให้ตลาดเนี่ยไม่โตแต่ค่อนข้างทรงตัวครับส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย มุมมองของธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่ลามมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเนื่องจากถ้า แบงก์ยังไม่ปล่อยกู้สร้างบ้านเนี่ยหรือ เศรษฐกิจเองเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นนะครับเราคาดหวังว่า มีปัจจัยบวกเข้ามาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับถ้าการท่องเที่ยว มีคนเข้ามาเยอะขึ้นมีการจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นทำให้เศรษฐกิจโตขึ้นได้เนี่ยเราก็คิดว่าคนก็จะมีพากำลังในการสั่งสร้างบ้านได้มากขึ้น แต่ประกอบกับหลายๆส่วนเนี่ยซึ่งมันต้องใช้เม็ดเงินค่อนข้างมากทีเดียวเนี่ยเราก็ได้ยื่นมาตรการนะครับไปกับทางภาครัฐแล้วเนี่ยเพื่อจะให้ช่วยกระตุ้นในธุรกิจของรับสร้างบ้านในปีนี้ครับถ้าได้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยในเรื่องของลดหย่อนภาษีให้กับผู้ต้องการสร้างบ้านเนี่ยก็คาดว่าธุรกิจอาจจะกลับมานะเดินต่อหน้าเดินหน้าต่อได้ครับผม แล้วก็ปัจจัยอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยสามารถ ช่วยกันนะครับในสมาคมธุรกิจสร้างบ้านเนี่ยช่วยกระตุ้นให้สมาชิกเนี่ย มาออกงานรับสร้างบ้านนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขายนะครับกระตุ้นให้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับก็เลยมีการจัดงานรับสร้างบ้านนะครับ Home Builder Focus นะครับ รับสร้างบ้านและวัสดุ สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ฮอลล์ แปด วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ครับ